ท่าเบิ่งเด้อว่ามื้อนี้สิถูกงัวไล่อยู่บ่ <laughs> ดีแต่ยังอยู่ไผอยู่มันอยู่ บ่ย่างมาหาทางคนปานใด อิหยังก็สบายสบาย อย่าแนมเดะ <laughs> งัวแนม <laughs> แม่ยังบ่ทันได้พร้อม แต่ลูกพร้อมละ ย่างเข้ามาเฉย เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยปานใดดอก หม้องที่สิลอดเข้ามาหางัว ก็สิมีเปื้อนแหน่อยู่ แต่ก็จำเป็นต้องเข้ามา คันบ่ย่างเลาะก็บ่ได้ มันบ่ม่วน มื้อนี้ก็บ่ค่อยร้อนปานใดดอก เพราะว่าลมค่อนข้างสิแรง เบิ่ง งัวเฝ้าคนเดะน่ะ บ่แม่นคนเฝ้างัว งัวมันรู้เดะว่าคนสิย่างมาหากิน มาหาให้มันกินตอนใด <laughs> ทางย่างของคนก็เฮ็ดให้คนเว้าไปเรื่อยเลยได้คือกันเนาะ น่ะ บางตัวก็เล็มดีดี ตัวอื่นเขาท่ากินนำคน แต่งัวตัวนั้นมันบ่ท่ากินนำคน มันเล็มไปก่อนเลย พู้น <laughs> ตัวนี้ก็ยืนอยู่ เพราะว่าอิ่มแล้วเดะ ท้องตึงละ นั่น ย่างนำแล้ว พู้น <laughs> นำดีดี อย่ามาเดะ <laughs> ไป ไปหาทางพู้น เออ จั่งซั้นล่ะ โอ้ รู้จักความคัก บ่ได้บอกเดะนี่ ไปเองเลย คันสิบอกก็บ่รู้เรื่อง <laughs> ตั้งด่าน แต่มื้อนี้ด่านสิอยู่ไกลเติบอยู่ เพราะว่าไปใกล้ใกล้บ่ได้ เพราะว่ามันรู้ว่าสิได้เข้าคอกก่อนสิกินหญ้า นั่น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  นั่น ย่างไปแล้ว ชนแล้ว โอ้ เกือบเกือบเกือบถูก คนก็ต้องระวัง โอ้ <laughs> เป็นแซวแซวอยู่ ไปทางใดน้อบัดนี้คน นั่น ไปแม่ มาละ มาละ ไปตั้งด่านนำเขาแม่นั่น เขาไปตั้งบักหลายหนึ่งนั่น ตั้งสี่โตพู้น เว้ย งัวอิหยังสิรู้จักหม้องคักแท้ สงสัยมันสิว่า ถึงสิไป อั่น อยู่หม้องเพิ่นเกี่ยวก็บ่ได้กินดอก สิได้มา สิได้มากินอยู่คอกนี่ล่ะ <laughs> มันเว้าอิหยังเนาะ เว้ารั่วไปเลยแหม เว้าบ่รู้เรื่องซ้ำ <laughs> น่ะ ไปแล้ว ว่าแต่สิบ่ไป เหลือแต่ตัวนี้ล่ะ นี่ตัวนี้นี่ มันบ่ไปนำหมู่ <laughs> เว้ามั่วไปเลยบางเทื่อ แน่ อย่ามาเดะ โอ้ย คือเป็นตาย้านแท้ <laughs> ดอกคูณ นี่ มันสิมาหาคนติล่ะนี่ <laughs> โอ้ คนบังหม้องมันไป คนขวางมัน อีงัวอิหยังสิบ่แนมเบิ่งคนเลย เนื้อแม่ท้อ พู้น ย่างไปฮอดพู้นล่ะบัดนี้งัว เหลืออยู่แถวคอกสองตัว บ่มานำหมู่ เออ ไปตั้งด่านอยู่หั้นล่ะ ว่าแต่สิบ่มา แท้แท้มันก็มา ลมนี่ก็เย็นเย็นเนาะ แต่ก็ปนร้อนอยู่ดอก แต่หั้นบ่เท่าลม ลมนี่เย็นกว่า บ่รู้เลยว่ามื้อนี้สิโชคดี ลมเย็นเย็น เย็นดีแรง โล่งเลย ว่าแต่สิร้อนติ ย่างเลาะได้เฉยเลยบัดนี้ แต่เสียอย่างหนึ่ง มือสั่นคือเก่าเลย <laughs> แต่ก็ไกลงัวอยู่ น่ะ ว่าแต่อิ่ม แท้แท้ย่างไปเล็มหญ้าตั่วหนิ อ้วนกว่าหมู่ กินหญ้าก็ดีกว่าหมู่ บ่พลาดเลยแม้แต่หม้องเดียว ย่างไถปานว่ารถไถเอาโลดงัวก็ดาย นั่น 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 โอ้ย คักแน่ คันไป อั่น แถวต้นยางได้ก็คือสิบ่เหลือเลย หญ้าแถวเหง้ายางมันก็คือสิกินเบิด ก็คือสิบ่ได้จ่งหญ้าไว้ท่าให้คนหลกดอก เพราะว่างัวนี่หลกหญ้าเก่งคัก <laughs> แน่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 สิไปชนกันบ่นั่น คักแท้เดะเพิ่น เก่งแท้เดะ ขนาดคนยังบ่เว้นเดะนี่ โตเขางองอกว่าหมู่นี่ คนก็ยังซิด บ่ซิดซื่อซื่อเทิงสิเตะอีก เฮ็ดให้หลาบแต่ก็บ่หลาบ จักแม่นอิหยัง น่ะ <laughs> ล่วงหน้าตลอด หมอนทอง บ่เคยให้ไผแซงได้ คันคน โอ้ คันงัวตัวใดแซงนี่มันสิแล่นชน งัวที่บ่เป็นตามามันก็มาล่ะ <laughs> มันแนมขา แนมหาคู่หูมันบ่เห็น <laughs> เว้าผิด <laughs> แนมหาก็ว่าขา จักแม่นจั่งใด นั่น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  พากันหลบมาล่ะ นั่น <laughs> โอ้ย ใกล้กันแรง ต่างบ่ชนกันจักเทื่อ รู้จักรักกันดีแรงคู่หูคู่นี้ ปานว่าแม่กับลูก เอ้า กินนำกันแล้วล่ะบัดนี้ เลียล่ะ <laughs> เงยหน้าขึ้นบ่ได้ถูกเลียตลอด ดีใดบ่ชน เซาชนกันล่ะ บ่เคยว่าสิชนกัน นั่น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  เขาก็อยู่แต่หม้องของเขา จั่งใดจึ่งไป สิไปชนเขา เห็นแหน่บ่ได้เดะ เห็นเขากินแหน่บ่ได้ สิย่างไปใส่เขาโลด จักแม่นอิหยัง ไล่เขาซื่อซื่อแต่หั้นบ่กิน ซนเพื่ออิหยังมื้อนี้ ดีได๋มันย่างหนีทันหว่างหั้น คันบ่ย่างหนีรับรองว่าถูกชน ตัวนี้ก็สงสัยขี้คร้านแล้วล่ะ จึงยืนอยู่ซื่อซื่ออยู่ โอ้ โพดแรง ความไล่เขาพั้นบ่กินส่ำใดบัดนี้ เป็นหยังคือบ่กินล่ะ ยืนอยู่ซื่อซื่ออยู่ ตัวที่เขาบ่ซนหมู่เขาพั้นกินดีดี น่ะ ยังบ่ทันได้เงยหน้าขึ้นอยู่ บ่เงยล่ะดี <laughs> คันเงยสิไปหม้องอื่นแล้วโลด บ่อยู่หม้องเก่าเดะ ย่างไปทั่ว คือเรียงแถวกันดีแท้ล่ะบัด <laughs> ตัวนั้นก็เทิงขี้เทิงกิน เนาะ ถือว่า เอาฝุ่นใส่หญ้า อือ อุปสรรคหลายเนาะ คางทองเนาะ <laughs> ไปหม้องใดก็มีแต่อุปสรรค สิกินหญ้าง่ายง่ายก็บ่ บ่อึดบ่อยากแมงก็ดาย จักแม่นมาแต่ไส เกาะได้ตลอดเลย ส่องตา ยืนไปยืนมาก็แดดส่องตาซ้ำ ไปทางใดน้อ ไปทางใดก็บ่พ้นแดดดอก แดดหลายแรง แดดแรงเกินไป เบิ่งแม่เพิ่นกำลังเกี่ยวหญ้า ใกล้สิเต็มละเข่งหนึ่ง คราวเดียว กำลังมาหว่างหั้นน่ะ ได้หลายเร็วคัก พู้น มื้อนี้พ่อกับแม่เพิ่นแบ่งหน้าที่กัน พ่อเพิ่นเฮ็ด กระท่อม ไว้ท่านั่งยามร้อน ส่ำนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันได้ร้อนดอก เพราะว่าลมมันก็ดีอยู่ เย็นอยู่ อืม ยืนอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่ต้องกินดอกหญ้านะ <laughs> เอ้า ย่างไปล่ะ สงสัยย่างไปหาหมาล่าบ่จักคือ ย่างไปแล้ว เร็วคัก คันคนอยู่หั้นบ่ทนย่างหนีดอก เพราะว่าโพด ความเร็วนี่โพด หาหญ้าหม้อง หาหญ้าใหม่ อืม ไปแม่ละดอกคูณ เซาอยากแล้วบ่หญ้า หือ เซาอยากแล้วบ่หญ้ามาเฝ้าอิหยังนี่ <laughs> แม่เกี่ยวหญ้า ส่วนงัวยืนท่า บ่ไปไสดอกบัดนี้ ท่ากินหญ้าอยู่ในเข่ง โอ้ บ่ ว่าแต่สิบ่กิน <laughs> โอ้ อย่าหันมาทางนี้เดะ อยู่ไผอยู่มัน มีหน้าที่กินหญ้าก็กินไป อือ ไปซะบัดนี้ <laughs> ไปหม้องอื่นแหน่ หญ้าแถวนี้สิเบิดละ <laughs> ไป ไปเรื่อยเรื่อย ไปเรื่อยเรื่อย อย่าหยุด อย่าหยุด ไปเรื่อยเร็ว เออย่างไปแหน่ ย่างไป มัน เอ้า คือบ่ไป <laughs> ไปแหม โอ้ บ่รู้จักหากินเว้ย บอกให้ย่างก็หยุด บอกให้หยุดก็ย่าง แล้วแต่อีหลี ไปบัดนี้ไป เร็วเร็ว เหยียบเชือกเจ้าของล่ะ <laughs> อืม ดีได้รู้จักถกอยู่ นั่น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 อย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่งสิได้กินดอก จั่งใดจึ่งมักเร่งแท้ งัวนี่ก็ดาย เร่งดีคัก สิได้กินดอกบ่ต้องเร่ง เจ๊จั่งบ่ก้มกินหญ้าอยู่ดินนั่นแหม สิท่ากินแต่นำคนหลาย เอากินไปเร็วเร็ว เฉากล้วยกิน <laughs> กินแม้เร็วเร็ว อีกบ่โดนก็สิได้กินหญ้างามแล้วล่ะ แน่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  อย่าย่างแบบนั้นติล่ะ นั่นนั่นสมมันแหน่ ถูก <laughs> ถูกลูกเหยียบเชือกไว้ <laughs> มาบ่ได้ติล่ะเว้ย <laughs> หมอนทองถูกเหยียบ หมอนทองถูกเหยียบเชือกล่ะ มาบ่ได้แล้ว มักแต่ตอนนี้ล่ะ ลูกเหยียบเชือกแม่ไว้ แม่สิย่างไปหม้องอื่นก็บ่ได้ไปนี่ แนมแล้วแนมอีกอยู่ <laughs> เออ ออกมาล่ะ ย่างได้ต่อไปบัดนี้ โอ้ มันก็รู้จักความคักเว้ย หมาล่านี่ บ่อยากให้แม่ซนตัวอื่น รู้จัก อั่น อยากให้แม่เป็นมิตรกันอยู่ตั่วหนิ น่ะ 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 <laughs> โอ้ ย่างมาก็บ่บอกกัน ให้หลบตลอด เอ้า บัดนี้ ฮอดหม้องละ บ่เป็นตางัวนำดอก แน่แน่แน่ เป็นหยัง หือ <laughs> อิหยังสิแล่นแปลกแปลกวะ แล่นแปลกแรงว่างหั้น <laughs> คือจั่งสิฟ้าวอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะ ว่าสิได้ อั่น ย่างมาซื่อซื่อได้เบิ่งงัวเล่นตลกซ้ำ โอ้ เย็น <laughs> ลมโพด เห็นว่าอยากเย็นก็นี่ก็ได้เนาะ ก็มาแรงโพด ลดลงกว่านี้ได้บ่ ความเย็นนี่แหม <laughs> อีกล่ะ คนที่มักนอนวันเป็นตานอนม่วนพู้นแหล้วยามนี้ แต่ก็นอนเพื่อสิได้ โอ้ คราวก็เสียงนั้นเสียงนี้มา คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบายจ้า